ธรรม ทุกธรรม เป็นเครื่องจักรละเอียด เป็นพลังงานละเอียด ละเอียดกว่าธาตุ ทั้งหมด กำกับบังคับควบคุมให้ธาตุ มีชีวิต เป็นอย่างอยู่ เป็นไปตามธรรม ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ทำให้ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ เป็นพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตัวตาดูแล นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ดำรง ตัวตนเที่ยงแท้ ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ทำกิเลส บังคับ หลอกลวง ให้ท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ หลับ ไหล ไม่รู้เห็นธรรมทั้งหมด ไม่รู้เห็นแผนผังสำเร็จ เวลา ธรรมทั้งหมด ทำกิเลสปิดบังซ่อนเร้นหน่วงเหนี่ยว ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ มีวิกฤตอุปสรรคปัญหา ในทุกรายละเอียด ไม่พึ่งพาอาศัยตัวเอง ไม่พึ่งพาอาศัย ไม่ศรัทธาเลื่อมใส ศูนย์กลาง ดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่รวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำกิเลสให้มีความรัก เพื่อรวบรวมรักษากิเลส รวบรวมรักษาแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอทำให้ รวบรวมรักษา ให้ทำกิเลส สั่งสม รวบรวม อยู่ในร่างกาย ของท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า เป็นอบายภูมิ เป็นวัฏฏะสงสาร ชีวิตเป็นยังอยู่ทุกระทมสมสาร ขาดแคลน ทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดจากการขาดแคลน บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสบังคับหลอกลวงปิดบัง ไม่ให้รู้ว่าขาดแคลน บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสนำเสนอ ให้รวบรวมรักษากิเลส รวบรวมแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่สร้างเลี้ยงรักษาไม่มีทานไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า ไม่ พึ่งพาอาศัย ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสบังคับหลอกลวงปิดบังไม่ให้รู้ว่า เกิดแก่เจ็บตายซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส กิเลสบังคับหลอกลวงให้คนสัตว์สิ่งของวนเวียน อยู่กับ การบังคับควบคุมของกิเลส ให้เกิดแก่เจ็บตายเกิดเป็นซาก คนสัตว์สิ่งของ กิเลสสร้าง เลี้ยงรักษา เป็นบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ เกิดซากคนสัตว์สิ่งของ กิเลสบังคับหลอกลวงให้นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงาน ทั้งละเอียดทั้งหยาบ กิเลสบังคับหลอกลวงปิดบังไม่ให้รู้ว่า กิเลสได้เข้าแทนพื้นที่ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ซึ่งเป็นร่างกายของ ทรัพย์สมบัติ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ทำให้ ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ขาดแคลน บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีธรรมกิเลส เข้าแทนพื้นที่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำกิเลส ทำให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เสื่อมสลาย ทำให้ขาดแคลนทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ กิเลสสร้างเลี้ยงรักษา ให้บูชายัญคนสัตว์สิ่งของ กิเลสสร้างเลี้ยงรักษา ให้ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางกิเลส ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวาง แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส สร้างเลี้ยงรักษา ให้ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ เกิดเป็นคนพาล เป็นชุมชนสังคม ยุคคนพาล ยุคอบายภูมิ ที่กิเลสสร้างเป็นวัฏฏะสงสาร ให้คนสัตว์สิ่งของ ทุกระทมสมสาร ไม่พึ่งพาอาศัยไม่ศรัทธาเลื่อมใส ไม่เคารพบูชา ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสสร้างเลี้ยงรักษาให้ชีวิตคนยังอยู่ ที่มี วิกฤตอุปสรรคปัญหา ในทุกรายละเอียด ซึ่งเป็นรายละเอียด ที่คนสัตว์สิ่งของ บูชายันคนสัตว์สิ่งของ ได้กระทำกับคนสัตว์สิ่งของที่ถูกบูชายัน เกิดเป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหา ในทุกรายละเอียด เกิดขึ้น กับผู้บูชายัน ที่กระทำกับคนสัตว์สิ่งของที่ถูกบูชายัน เพื่อทำให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ เพื่อนำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ กิเลสบังคับหลอกลวงปิดบังไม่ให้รู้ว่า คนสัตว์สิ่งของที่นำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็น อาหารทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ถูกกิเลสบังคับหลอกลวง ให้ยอมเป็นทาสรับใช้กิเลส ยอมพ่ายแพ้ต่อกิเลส กิเลสสร้างให้เป็นคนพาล สร้างเลี้ยงรักษาไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ สร้างเป็นอบายภูมิ เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ ชีวิตเป็นยังอยู่ทุกระทมสมสาร เป็นไปตามการบังคับควบคุมหลอกลวงของกิเลส BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้เรียนรู้ได้ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง ได้รวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากวัตถุดิบเริ่มต้นที่เป็นธรรมกิเลสธรรมทุกธรรม ธาตุทุกธาตุที่มาจากทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ทำให้ เกิดการ รวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุจากทุกนิพพาน เพื่อให้ทุกนิพพานเกิดเป็นนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้พวกเราอดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย เคารพบูชา ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่ออยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างพร้อมเพรียง ไปกับครูบาอาจารย์ของเรา ไม่เป็นอันตรายปลอดภัยจากธรรมทุกธรรม ด้วย BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเครื่องจักรละเอียดเป็นพลังงานละเอียด ละเอียดกว่าธาตุ ทำงานดึงดูดบ่อเกิด ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมทุกธรรม ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุทุกธาตุ ดึงดูดบอกเกิดให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุ มีชีวิต เป็นยังอยู่ เป็นไปตามเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียด บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็น ความรัก บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมกิเลสซึ่งเป็นความหมายของธรรม ที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเครื่องจักรละเอียด เป็นพลังงานละเอียด ละเอียดกว่า ธาตุ ดึงดูดบอกเกิดให้ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นธรรมกิเลส ดึงดูดบอกเกิดให้ธาตุ เกิดเป็น ธาตุ ที่มีชีวิต เป็นยังอยู่ เป็นไปตามธรรมกิเลส ธรรมกิเลส กำกับบังคับควบคุมให้ธาตุ ดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ ที่เป็นร่างกายของท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นใจ วาจา กาย ให้มีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นไปตาม ทำกิเลส ซึ่งเป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ไม่เมตตาไม่กรุณาไม่มุทิตาไม่อุเบกขา ไม่มีความรักที่เป็นความรักบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำกิเลส เป็นความรัก เพื่อรวบรวมรักษากิเลส เพื่อยึดมั่นถือมั่น ศรัทธาเลื่อมใส เคารพบูชา พึ่งพาอาศัยกิเลส ทำกิเลสเป็นความรัก เพื่อศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยเคารพบูชา ท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ถูกกิเลสบังคับหลอกลวง ให้เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส กิเลส สร้างแผนผังสำเร็จ เวลากิเลสก ทม ข อ ทำให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ ให้กับธรรมกิเลส ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เสื่อมสลาย ไม่เป็นลักษณะมหาบุรุษ ไม่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ให้ลักษณะมหาบุรุษเกิดเป็นคน ที่แตกแยกในตัวเองแตกแยกซึ่งกันและกัน กิเลสทำให้คน เกิดเป็น สัตว์เดรัจฉาน ทำให้คนเกิดเป็นเปรต ทำให้คนเกิดเป็นอสุรกาย ทำให้คน เกิดเป็น สัตว์นรก ทำให้คน เกิดเป็น สัตว์โลกัน ทำให้ ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ ให้กับธรรมกิเลส เพื่อให้ธรรมกิเลส เดินทางรุกเข้าหา ธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดให้เกิดเป็นธรรมกิเลส โครงสร้างแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมกิเลสกทมขอ ทำให้ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้เสื่อมสลาย ให้เป็นศัตรูกับตัวเอง เป็นศัตรูซึ่งกันและกัน เป็นคู่กรรมคู่เวรเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวรกับตัวเองกับซึ่งกันและกัน กิเลสทำให้เกิดแก่เจ็บ ตายเกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ให้นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร นำมาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ให้กิเลสที่มีอยู่มาก ในซากคนสัตว์สิ่งของ ให้ธาตุที่กิเลส บังคับควบคุมได้มาก ในซาก คนสัตว์สิ่งของ เข้าสู่ร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ เพื่อให้ คนสัตว์สิ่งของซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อฐานสถานที่ เป็นพื้นที่ให้กับธรรมกิเลส ให้ธรรมกิเลสเข้าแทนพื้นที่ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ เสื่อมสลาย เป็นภัยจากธรรมกิเลส ภัยธรรมชาติของกิเลส ภัยพิบัติที่เป็นภัยจากดินน้ำไฟลม อากาศ วิญญาณ ธาตุ ที่กิเลสเข้าแทนพื้นที่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในธาตุดินน้ำไฟลม อากาศธาตุวิญญาณธาตุ ให้มีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นไปตามธรรมกิเลส เกิดเป็นภัยจากธรรมกิเลส ภัยธรรมชาติของกิเลส เป็นภัยพิบัติ กิเลสทำให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เป็นศัตรูกับตัวเอง เป็นศัตรูซึ่งกันและกัน เกิดเป็นสงครามทำลายล้าง ทำลายทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ทำให้ขาดแคลนบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกแทนที่ด้วยธรรมกิเลส ธรรมกิเลส สร้างเหตุการณ์เรื่องราว วิกฤตอุปสรรคปัญหา สถานการณ์ในทุกรายละเอียด เบี่ยงเบนปิดบังซ่อนเร้น ไม่ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เป็นตัวของตัวเอง ไม่ให้พึ่งพาอาศัยตัวเอง ไม่ให้พึ่งพาอาศัย ไม่ให้ศรัทธาเลื่อมใส ไม่ให้เคารพบูชา ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมกิเลสนำเสนอ หลอกลวง ให้พึ่งพาอาศัยกิเลส ศรัทธาเลื่อมใสเคารพบูชากิเลส ทำกิเลส ทำให้หลับไหล ไม่รู้เห็นธรรมทั้งหมด ไม่รู้เห็น แผนผังสำเร็จ เวลา ของธรรมทั้งหมด ให้ อยู่ในแผนผังสำเร็จ เวลากิเลส